ายดีตอนเศร้าเนาะมือนี่เศร้ามือนี่อยู่ที่มหาไซเนาะมหาไซแขวงำมวนมือนีน่นิ่งได้มางานศพหยาดเนาะผิเ,เสียชีวิตอันนี้ก็คือบ้านมหาไซเมืองมหาไซเนาะบรรยากาศดีมีภูมีภูเขาอีกได้เมืองมหาไซภูเขาหลหลาย ตอนนี้อะเป็นเวลาหกโมงเสาร์เนะาะหกโมงเสาร์เส้นทางนี้มีตลอดคันใหญ่ๆเที่ยว มหาไซนี่น่าสิเป็นแค้งขโมนเนาะทุกคนถ้าว่าพิษยังได้กะเดี๋ยวนิงสิขึ้นไหให,หาเบิงอีกเทือนหนึ่งเด้อจ้ะอันนี้ก็เป็นเพื่อนของหยาดเนาะที่เผนแม่ของอ้ายแม่ของผี่เคยนเนาะ่นเสียชีวิตแล้วสิาพามาเบิง่งงานโซพในลาวเนาะคือบ้านนิ่งกับคือเอินว่าเฮือนดีเนาะ แต่ตอนนี้กาลัางเสาอะนะคนเพิ่นกันเริ่มเมือเม่อแน่เมื่อคืนนี้เพิ่นนั่งกันเต็มอยู่เนาะผู้แรกใซ้ายผู้แรกเพิ่นสึ้นมาอีกเชนึงเนาะทางล้างบ่านก็นจะเป็นบ่อนเห็ดกับเขา

ไปหาบ้านเออถึงที่ไหน <coughs> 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 都好呢。<noise> <noise> <noise> จสิไปหาฟื er au, นเนาะพอฟืนต er ้องหาเองเพลินซอยเหลือกันไปหาฟืนแล้วจะฉิบปวดต่แม่บวได้บวดลูกก็มีคนแข่งแข่งกับแบบเดียวกันจะนั่งสิไปหาฟืนจะจะสิดไปเลยจะสิบปวได้ไปแล้วให้ผู้ชายเพิ่นไปลูกไปแลแ่ด้วยได้หรออย่าติ่งขนาดผมี่ไม่ต้องเ พอสวยๆแล้วแม่ครัวก็มาเต็มเลยนาทีห้องเฮาก็คือล้างผักเลยนาทีห้องเฮาทีมงานนี่กกซอยมังหงตาเนาะพอสวยๆแล้วแม่ครัวมาเต็มเลยทางนักกระยำมังหง ทอดปลาตำหูงลาบสียเนาะสวยกันคนละไม้คนละมือข้ากระสิกำมาล่างพักต่อเนาะพักกันหนักกินกระดอกกระเดียทุกคนเอ้ยนี่ สลัดนี่เนอ้อเมื่อหนาสิยำสลัดกินสลัดกรอบเนาะมาเบิง์นเพิ่มวข่าวตอกแตกเนาะแทนข้าวงามแลวเป็นยังวางทีนี้แทนข้าวตอกแตกแตกข้าวงามเลยเพื่อนว่า บุญมีบ่สีหางสีมีเมื่อไหนข่าเมืองเนาะเงียงม่ห่ออแล้ว่เจ้าะพะเช ตามประเพณีเขาต้องได้ขว่าข่าวตอกแตกเนาะอย่าใหม่ก่อนได้ พี่ด้วยก่อนลูกข่าวเม็ดบักใหญ่เนาะมันก็แตกงามเลยข่าวเม็ดใหญ่นี่เริ่มขาวลาะลรหยาแพงเนาะไม่กว่าข่าวขาวหยาแพงัลูกขวบขวข่าวงามกันสีหางชิมีมะนาว โอ้ยสวยสวยสวยน้ำแนวันแต่ออกมานะข้าแนวมันชิมัยเขินหักเขินแพงทุกคนน่ะแหละเนาะ โอ้ยสวยสวยสวยเถืองหมอเลยหมอใครว่าผ้ามันซ bueno. ีไม้สวยเมิดคือการเมิดเลยเนาะอันั้นมันใสที่อมา

รัดกระอบได้งานของเรานี่เป็นตัวนึ่เป็นตัวน่นีนอยโเ่แก้นนเดนมาเดนนะขาอือบี่เกาวะแบี่เกาหม้อเป็นหมพี่เาจับจุจับจุ เชเชอ้าวลูซี่เรนนี่กำลังแเทหวอยู่เนาะตะวเมือนี่เป็นมือทรงสการระวังดังหายไอเต๊ ตอนนี้ฮักกัย่อข่าย่อหนามเซร็จสิ้นเป็นที่อ่ำหอยเลยเนาะรอส่งสก,การกันเต็มเลยมากันหลายหลายเพื่อนไฮเอาอันเอายังมียังเน่ในหันค่ะอ๋อขามากกอกยามามัดสลดแก่แก่ลงป่าสาเนาะทั้งสี่ด้านมีบอนหมัดอยู่เลยหมัดในเล็กในยังก็ได้ เพื่อนลังนี่กระเฮือนดีทัดไปอีกลังหนึ่งกระเพือนดีพ้อมกันเลยทุกคนสองบานไปพ่อมกันเลยอยู่ฝั่งนะเนาะฝั่งนะ่ะผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละโลกสลา,าเนาะวิวธรรมศาสตร์เมืองมหาไซเป็นเห็ดนาแซงกันเนาะ คนสวรรค์มาข้ามวนนี่กาบุคคเหตุป่ะสิบเฮียบ่บอลหันแหวนะดิบ่ได้นะ กันชนได้บอเพิ่นให้เอาขามากอกยาเนาะตามตามประเพณีบ้านเพิ่นเนาะนว่าแรกก็เอินเป็นบ้างนัน่นแหละเนาะรถรนี่้ถนี่ก็สิเป็นรถที่ว่าแก่ผีลงป่าเนาะ แดดแดดอีลีเนาะประมาณบ่ายบ่ายสามโมงเนาะเพื่อนเอาพีลงป่าเนาะคลิปนี้กะที่ขอลาไวส้สำนีก่อนเด้อจ้าไว้พอกันใหม่คลิปหนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้กดติดตามเป็นกําลังใจให็นไหนเด้อจ้าเพื่อสีมีกําลังใจเห็นคลิปต่อไปเนาะเมื่อนี้ก็ขอตัวลาก่อนสบายดีบ๊ายบาย